อะไรที่มันไม่ใช่ของของเรานะคะ ไม่ใช่คนของเราไม่ได้มีโชคชะตา หรือว่าไม่ได้มีพลังงานที่สามารถเดินร่วมไปด้วยกันได้หรือว่าศีลไม่เสมอกันนั่นแหละยังไงมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ค่ะมันจะแค่มาเรียนรู้กันนะช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันไปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณกับใครบางคนถึงจุดที่สมควรที่จะแยกย้ายยอมรับมันเถอะมันถึงเวลาแล้วถ้าเราทำดีที่สุดแล้วนะพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วด้วยความจริงใจทั้งหมดที่เรามีแต่ถ้ามันไม่ได้อะให้รู้ไว้เถอะว่าอ๋อ มันไม่ใช่แล้วมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องแยกย้ายกันเท่านั้นเอง ต่อให้เราจะพยายามมากสักแค่ไหนอะแต่อะไรที่มันหมดเวลาแล้วอะ เราไม่สามารถที่จะฝืนหรือว่าไปต่อได้ค่ะ บางสิ่งมันไม่จำเป็นต้องแก้ไขแล้วไงคะบางสิ่งแค่ถึงเวลาที่จะต้องยอมรับมันเท่านั้นเองบางครั้งเราอาจจะเคยคิดว่า เรื่องทุกเรื่องมันแก้ไขได้หรือเปล่าพี่ดอกค้นพบว่ามีหลายเรื่องนะคะที่ในชีวิตเราแก้ได้แล้วหลายๆเรื่องก็แก้ไม่ได้ เช่นความรักความรู้สึกเวลาที่ความรักหรือว่าความสัมพันธ์ มันถึงเวลาที่มันควรที่จะต้องจบลงแล้วต่อให้เราเหนี่ยวรั้งหรือว่าอะไรมันก็ไม่มีผลอะไรอะเราจะค่อยๆรู้กับตัวเองเลยว่าตอนนี้เรากำลังฝืนอยู่ เรารู้อยู่เต็มอกว่ามันคือความฝืนทั้งนั้นแหละ หลายๆคนรู้ตัวดีค่ะว่ามันกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ฝืนไม่ยอมรับความจริงเท่านั้นเองก็ฝืนไปเรื่อยๆจนกว่าจะฝืนไม่ไหวแค่นั้นแหละ